กระทรวงทรัพยากรจัดโครงการฝึกอบรมจิตอาสาปลูกป่าป้องกันไฟป่าที่โรงแรมคงการ์เด้นวิวรีสอร์ท ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย นายพงษ์บุญ ปองทอง รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมจิตอาสาตามโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าของจังหวัดเชียงราย โดยมีนายจงคล้าย วรพงศธร รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมกับนายกฤษเพชร เพชรบูรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นผู้กล่าวต้อนรับพร้อมแนะนำข้อมูลด้านการพัฒนาเชิงอนุรักษ์ให้แก่ประธานในพิธี และร่วมรับฟัง ร่วมรับการอบรมอีกด้วย ให้นำองค์ความรู้ของหลักสูตรในการอบรมครั้งนี้ไปขยายผลถ่ายทอดต่อยอดให้เป็นหลักสูตรระดับชุมชนของแต่ละหน่วยงาน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลต่อไป โดยพร้อมเพรียงกัน วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน